รีบไปที่ป่าสุรกาย ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน นำงาช้างดำมาที่ศาลประกรรมแห่งนี้ และนางผู้หญิง3 คน ก็จะรอดจากการถูกสังเวย ไป รีบไป
ม่านทอง ม่านทอง
เชวา
ม่านทอง ม่านทองเดี๋ยวฉันมานะเดี๋ยวฉันมาช่วยนะ
เชวา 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 รอก่อนนะ
คุณไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวผมมา
สินธุ นั่นไง สินธุ
งาช้างดำ งาช้างดำจริงๆด้วย ไอพี ฉันทำสำเร็จแล้วไอพี
รีบเอางาช้าง ไปให้พ่อเฒ่าเถอะ
แล้วแกอะ
บอกให้รีบไปไง ก่อนพระอาทิตย์จะตก
ไอพี
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น
สิ่งนี้ใช่ไหม ที่พวกท่านต้องการ
ใช่ เอ็งรีบเอางาช้างดำไปไว้ที่แท่นในศาลประกำเร็ว
นี่มันอะไรกันครับ
<laughs> ก้มหัวมาสิหนู จากนี้ไป เอ็งเป็นอิสระแล้ว
แล้วทำไม ถึงมาอยู่ที่ผมได้อะ
มันคือรางวัลของผู้ชนะ เอ็งรีบเอาคนของเอ็งออกจากหมู่บ้านไป ไป
นาตาชา คุณไม่เป็นไรใช่ไหมอะ
ฉันปลอดภัยดี ขอบคุณมากนะคุณสินธุ
คุณสินธุ ปัตภีล่ะ
ใช่ แล้วอัคคีหายไปไหนอะคะ
ปล่อย
บอกให้ปล่อยไง พอเถอะอาคี พูดไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์หรอก กฎก็ต้องไปตามกฎสิวะ ในเมื่อพวกมึง คือผู้แพ้ พวกมึงก็ต้องเป็นทาสของพวกกู
<laughs> ใช่ พวกเองสองคน ต้องอยู่เป็นทาสข้าที่นี่ ส่วนพวกเอง ออกจากหมู่บ้านข้าไปได้ละ
พวกเราไม่ออกไปไหนทั้งนั้น คุณเองก็ไม่มีสิทธิ์มาจับใครเป็นทาสอยู่แบบนี้
ใช่ ถ้าไม่ให้อัคคีไปฉันก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้น
ถ้าพวกเองไม่ไป งั้นก็ฆ่าไอ้สองคนนี้ทิ้งซะ
เฮ้ยท่านพ่อเฒ่าท่านพ่อเฒ่าอย่านะท่าน ถือว่าผมขออย่าฆ่าพวกเขาเลย
งั้นก็เลือกเอา ระหว่างพวกเองกลับไป หรือจะให้ข้าฆ่าพวกมัน
เราทิ้งใครไว้ไม่ได้หรอก
พ่อเฒ่า งั้น ฉันขออยู่ที่นี่ด้วยได้ไหม
ไม่ได้ พวกเองเป็นคนนอกผีปู่ผีย่าไม่ชอบคนต่างถิ่น
เทวา เรารีบออกจากที่นี่ไปก่อนเถอะแล้วค่อยคิดหาทางช่วยเหลือสองคนนั้นทีหลัง
ใช่ เทวา ยังไง ผมก็ไม่ทิ้งปัตตภีกับอัคคีหรอก เราออกจากที่นี่ไปก่อน
พวกเองรีบออกไป ก่อนที่ตะวันจะลับฟ้าไม่อย่างนั้นจะออกจากป่านี้ไม่ได้ ไป
ไป เทวา ไป
ม่านทอง
ปัตภี ฉันจะกลับมาช่วยนาย
ม่านทอง ฉันว่าเราไปกันก่อนเถอะนะ